ลมเย็นจังเลยทุกคน ลมเย็นเย็น ลมเย็นมากเลย ข้างในนู้นอะ หลังแทงน้ำทางนู้นนู้นนะคะ เป็นสวนทุเรียน โอ้ยสวยจังเลย โอ้ยสวยจังเลย คนสวยคนสวย มีน้องแกะน้องแพะด้วย นี่ดอกอะไรคะเนี่ยสวยจัง ดอกอะไรคะสวยจังเลย นี่มีดอกตุมๆด้วย ว้าว บรรยากาศร่มรื่นจังเลย มีต้นอะไรเอ่ยสวยจังเลยเนี่ย อันนี้คือต้นทุเรียนนะคะนี่ มีทุเรียน ทางนี้ก็เป็นทุสวนทุเรียนต้นทุเรียน ว้าวว้าวสวยจังเลย นี่ต้นนี้ต้นใหญ่ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ โอเคนะคะทุกคน พาเพื่อนๆชมสวนแล้วค่ะ บรรยากาศดีๆอากาศในสวนนะคะ ชิวชิวชิว มาค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆเข้าสวนนะคะ ว้าวว้าว พาเข้าสวนค่ะ นี่ต้นอะไรเอ่ยสวยจังเลยเนี่ย อันนี้คือต้นทุเรียนนะคะนี่ มีทุเรียน โอ้ยสวยจังเลย โอ้ยสวยจังเลย คนสวยคนสวย มีน้องแกะน้องแพะด้วย อะไรนะดอกพุดค่ะ ทางนู้นจะเป็นดอกพุด เดี๋ยวพาเพื่อนๆชมดอกพุดนะคะ ดอกพุดร้อยมาลัยสวยๆนี่ค่ะ คือดอกพุด โอ้ยสวยจังเลย โอ้ยสวยจังเลย คนสวยคนสวย มีน้องแกะน้องแพะด้วยอากาศในสวนนะคะ ชิวชิวชิว นะมีดอกไม้สีชมพูสวยจังเลยดูสิ สวยมากเลยทุกคน บรรยากาศดีดี อากาศดีดีอยู่ท่ามกลางภูเขา นู่นค่ะดูภูเขา ภูเขาสวยๆ ว้าวตรงนี้สวยจังเลยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆเข้าสวนนะคะ ว้าวว้าว พาเข้าสวนค่ะ สวยจังเลย ดูสิคะเพื่อนๆ สวยงามสวยงาม ข้างนี้จะเป็นดอกแก้วเอ้ยไม่ใช่ดอก พาเพื่อนๆมาดูสวนทางอีกฝั่งนี้นะคะ โอ้หนุนข้างในข้างในเป็นสวนทุเรียนค่ะข้างใน อากาศดีนะคะ ร่มรื่นร่มรื่น นี่คล้ายๆสกายวอล์ก บรรยากาศก็ดีค่ะทุกคน พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ อยู่กลางภูเขา อะไรนะดอกพุดค่ะ ทางนู้นจะเป็นดอกพุด เดี๋ยวพาเพื่อนๆชมดอกพุดนะคะ ดอกพุดร้อยมาลัยสวยๆนี่ค่ะ คือดอกพุด เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาชมทางนี้ค่ะ มีสาวน้อย บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน ดอกอะไรคะเนี่ยสวยจังเลย ทางนี้ก็เป็นทุสวนทุเรียนต้นทุเรียน ว้าวว้าวสวยจังเลย นี่ต้นนี้ต้นใหญ่ โอ้ยสวยจังเลย โอ้ยสวยจังเลย คนสวยคนสวย มีน้องแกะน้องแพะด้วย บ๊ายบาย ว้าว สวยจังเลย นี่ค่ะ ดอกอะไรเนาะสวยๆสีชมพู ขอบคุณค่ะ โอเคนะคะทุกคนพาเพื่อนๆชมสวนแล้วค่ะ บรรยากาศดีๆ บรรยากาศก็ดีค่ะทุกคน พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ อยู่กลางภูเขา มีสวนผลไม้เยอะแยะเลยค่ะอยู่ท่ามกลางภูเขามาค่ะเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆเข้าสวนนะคะ ว้าวว้าว พาเข้าสวนค่ะ มีสวนผลไม้เยอะแยะเลยค่ะอยู่ท่ามกลางภูเขา มีต้นอะไรเอ่ยสวยจังเลยเนี่ย อันนี้คือต้นทุเรียนนะคะนี่ มีทุเรียน ว้าว สวยจังเลย ดูสิครับเพื่อนๆสวยงามสวยงาม ข้างนี้จะเป็นดอกแก้วเอ้ยไม่ใช่ดอก อันนี้ต้นทุเรียนค่ะ ทุเรียนทุเรียน ทุเรียนพันหมอนทอง ว้าว สวยจังเลย ดูสิครับเพื่อนๆสวยงามสวยงาม ข้างนี้จะเป็นดอกแก้วเอ้ยไม่ใช่ดอก สวยจังเลย ดูสิครับเพื่อนๆสวยงามสวยงาม ข้างนี้จะเป็นดอกแก้วเอ้ยไม่ใช่ดอก ว้าว บรรยากาศชิลมากเลยค่ะ นู่นข้างในนู้นจะเป็นสวนทุเรียนนะคะทุกคน ทุเรียนมีลูกแล้วนะคะ แต่ยังไม่แก่ค่ะ ยังทานไม่ได้อีกสักเดือนสองเดือนค่ะ เดี๋ยวจะมาทานใหม่ โอ้ยสวยจังเลย โอ้ยสวยจังเลย คนสวยคนสวย มีน้องแกะน้องแพะด้วย สวยงามสวยงาม ขอบคุณค่ะ โอเคนะคะทุกคน พาเพื่อนๆชมสวนแล้วค่ะ บรรยากาศดีๆ มาค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆเข้าสวนนะคะ ว้าวว้าว พาเข้าสวนค่ะ มีสาวน้อย บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน
ดอกอะไรคะเนี่ยสวยจังเลย
สีชมพูสวยๆนี่คือดอกอะไรคะเนี่ย สวยงามสวยงาม อะไรนะดอกพุดค่ะ ทางนู้นจะเป็นดอกพุด จะพาเพื่อนๆชมดอกพุดนะคะ ดอกพุดร้อยมาลัยสวยๆนี่ค่ะ คือดอกพุด ต้นจันพาสวยๆนี่ต้นอะไรเนี่ยโอ้ต้นไม้สวยๆทั้งนั้นเลย ดอกไม้สวยๆมีสาวน้อย บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน
ดอกอะไรคะเนี่ยสวยจังเลย
โอ้ บรรยากาศก็ดีค่ะทุกคน พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ อยู่กลางภูเขา ทุเรียนมีลูกแล้วนะคะ แต่ยังไม่แก่ค่ะ ยังทานไม่ได้อีกสักเดือนสองเดือนค่ะ เดี๋ยวจะมาทานใหม่ รูปหัวใจด้วยค่ะ ข้างในมีรูปหัวใจด้วยสวยๆบรรยากาศดีๆค่ะ พาเพื่อนๆเดินชมบรรยากาศพาเพื่อนๆมาดูสวนทางอีกฝั่งนี้นะคะ อู้หนุนข้างในข้างในเป็นสวนทุเรียนค่ะข้างใน สีชมพูสวยๆนี่คือดอกอะไรคะเนี่ยคล้ายๆสกายวอล์กเลยนะคะทุกคนเห็นไหมมีบันไดเดินชมชิวๆชิวๆค่ะ บรรยากาศสามร้อยหกสิบองศาเลยอู้นี่ดอกอะไรคะเนี่ยสวยจัง ดอกอะไรคะสวยจังเลย นี่มีดอกตุ่มๆด้วย นี่ดอกอะไรคะเนี่ยสวยจัง ดอกอะไรคะสวยจังเลย นี่มีดอกตุ่มๆด้วย สวยงามสวยงาม มีสวนผลไม้เยอะแยะเลยค่ะอยู่ท่ามกลางภูเขา เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาชมทางนี้ค่ะ บรรยากาศดีจังเลย นี่ บรรยากาศดีๆมีสาวน้อยมีน้องแพะน้องแกะ บรรยากาศดีจังเลย นี่ บรรยากาศดีๆมีสาวน้อยมีน้องแพะน้องแกะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาชมทางนี้ค่ะ มีสาวน้อย บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน
ดอกอะไรคะเนี่ยสวยจังเลย
คล้ายๆสกายวอล์กเลยนะคะทุกคนเห็นไหมมีบันไดเดินชมชิวๆชิวๆค่ะ บรรยากาศสามร้อยหกสิบองศาเลย มีสวนผลไม้เยอะแยะเลยค่ะอยู่ท่ามกลางภูเขา สวยงามสวยงาม โอ้ยสวยจังเลย โอ้ยสวยจังเลย คนสวยคนสวย มีน้องแกะน้องแพะด้วย